สวัสดีครับ ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านรับชมเรื่องวันสงกรานต์กันครับ คำว่าสงกรานต์แปลว่าก้าวขึ้นย่างขึ้น หรือการย้ายที่เคลื่อนที่ คือพระอาทิตย์ย่างขึ้นสู่ราศีใหม่ หมายถึงวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งตกอยู่ในวันที่ 13 14 15 เมษายนทุกปี แต่วันสงกรานต์นั้นคือวันที่ 13 เมษายน เรียกว่าวันมหาสงกรานต์ วันที่ 14 เป็นวันเนา วันที่ 15 เป็นวันเถลิงศก กิจกรรมส่วนใหญ่ที่ทำในเทศกาลนี้ก็มี การทำความสะอาดบ้านเรือน ทำบุญทำทาน สรงน้ำพระ รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ และเล่นสาดน้ำกัน เป็นต้น อย่างไรก็ดี นอกจากกิจกรรมดังกล่าวแล้ว ประเพณีสงกรานต์ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกหลายอย่าง สำหรับเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์มีดังนี้ ก่อนที่เราจะถือวันสงกรานต์เป็นวันปีใหม่ไทยนั้น สมัยโบราณเราถือเอาวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนอ้ายเป็นวันขึ้นปีใหม่ เพราะถือว่าฤดูหนาวเป็นการเริ่มต้นปี ซึ่งจะตกราวเดือนพฤศจิกายนหรือธันวาคม ต่อมาได้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามคติพราหมณ์ ซึ่งมีรากเหง้ามาจากการสังเกตธรรมชาติ และฤดูการผลิตเป็นวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือน 5 หรือประมาณเดือนเมษายน ครั้นในปีพ.ศ. 2432 สมัยรัชกาลที่ 5 ได้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่ 1 เมษายน และต่อมาในปีพ.ศ. 2483 จอมพลป.พิบูลสงคราม ก็ได้ประกาศให้วันที่ 1 มกราคม เป็นวันขึ้นปีใหม่จนปัจจุบัน อันเป็นการนับแบบสากล อย่างไรก็ดี คนไทยในหลายภูมิภาคก็ยังยึดถือเอาวันสงกรานต์เป็นเทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่ ซึ่งแต่เดิมแม้จะอยู่ในช่วงเดือนเมษายน ก็ไม่ได้ตรงกันกับวันที่ 13 เมษายนดังเช่นปัจจุบัน จนเมื่อพ.ศ. 2444 เป็นต้นมา จึงได้กำหนดเป็นวันที่ 13 เมษายน นอกจากประเทศไทยแล้วยังมีมอญพม่าลาวเขมร และชนชาติไทยเชื้อสายต่างๆ อันเป็นชนส่วนน้อยในจีนอินเดีย ก็ถือว่าสงกรานต์เป็นเทศกาลฉลองวันขึ้นปีใหม่ของเขาด้วยเช่นกัน ภาคกลางเรียกวันที่ 13 เมษายนว่าวันมหาสงกรานต์ ซึ่งวันนี้ทางการได้ประกาศให้เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ วันที่ 14 เมษายน เรียกวันเนา และรัฐบาลสมัยพลเอกชาติชายชุนหวัน ได้ประกาศให้เป็นวันครอบครัว ส่วนวันที่ 15 เมษายน เรียกวันเถลิงศก คือวันเริ่มจุลศักราช ทางล้านนา เรียกวันที่ 13 เมษายนว่า วันสังขารล่อง ซึ่งบางท่านให้ความหมายว่า หมายถึงอายุสิ้นไปอีกปี วันที่ 14 เมษายน เรียกวันเน่า เป็นวันห้ามพูดจาหยาบคาย เพราะเชื่อว่าจะทำให้ปากเน่าและไม่เจริญ ส่วนวันที่ 15 เมษายน เรียกวันพญาวัน คือวันเปลี่ยนศกใหม่ ภาคใต้เรียกวันที่ 13 เมษายนว่า วันเจ้าเมืองเก่า หรือวันส่งเจ้าเมืองเก่า เพราะเชื่อว่าเทวดารักษาบ้านเมืองกลับไปชุมนุมกันบนสวรรค์ ส่วนวันที่ 14 เมษายน เรียกว่าวันว่าง คือวันที่ปราศจากเทวดาที่รักษาเมือง ดังนั้นชาวบ้านก็จะงดงานอาชีพต่างๆ แล้วไปทำบุญที่วัด ส่วนวันที่ 15 เมษายน เรียกว่าวันรับเจ้าเมืองใหม่ คือวันรับเทวดาองค์ใหม่ที่ได้รับมอบหมายให้มาดูแลเมือง แทนองค์เดิมที่ย้ายไปประจำเมืองอื่นแล้ว ตำนานสงกรานต์ซึ่งเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับสงกรานต์และนางสงกรานต์ที่เรารู้จักกันดี เป็นตำนานที่รัชกาลที่ 3โปรดให้จารึกไว้ในแผ่นศิลา7แผ่น ติดไว้ที่ศาลารอบพระมณฑปทิศเหนือ ในวัดพระเชตุพนหรือวัดโพ นางสงกรานต์เป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นต่ำสุด มีด้วยกัน7องค์เป็นพี่น้องกัน และต่างก็เป็นบาทปริจาริกา แปลว่านางบำเรอแทบเท้า ของพระอินทร์จอมเทวราช และเป็นธิดาของท้าวกบิลพรหมในตำนาน นางสงกรานต์มีชื่อตามแต่ละวันในสัปดาห์คือ วันอาทิตย์ชื่อนางทุงสะ วันจันทร์ชื่อนางโคราคะ วันอังคารชื่อนางลากสด วันพุธชื่อนางมนทา วันพฤหัสบดีชื่อนางกีรินี วันศุกร์ชื่อนางกิมิทา วันเสาร์ชื่อนางมโหธร นางสงกรานต์แต่ละองค์จะมีพาหนะทรงต่างกัน ตามลำดับแต่ละวัน คือนางทุงสะขี่ครุฑ นางโคราคะขี่เสือ นางลากสดขี่หมู นางมนทาขี่ลา นางกิรินีขี่ช้าง นางกิมิทาขี่ควาย และนางมโหธรขี่นกยูง ซึ่งสัตว์ที่เป็นพาหนะทรงจะมิใช่ปีนักษัตรของปีนั้นๆ นางสงกรานต์เป็นธิดาของท้าวกบิลพรหมหรือท้าวมหาสงกรานต์และเป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชสวรรค์ชั้นที่1ในทั้งหมด6ชั้น ซึ่งมีหน้าที่ในการรับศีรษะของท้าวกบิลพรหมแห่รอบเขาพระสุเมรุในแต่ละรอบปี หรือในวันสงกรานต์นั่นเอง โดยมีเกณฑ์กำหนดที่ว่าวันสงกรานต์คือวันที่ 13 เมษายน ตรงกับวันใด ก็ให้นางสงกรานต์ประจำวันนั้นเป็นผู้แห่ นางสงกรานต์มีทั้งหมด 7 องค์ ได้แก่ 1. นางสงกรานต์ทุงสะเทวี ทุงสะเทวีเป็นนางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ ทัดดอกทับทิม มีปัทมราชแก้วทับทิมเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคืออุทุมพรมะเดื่อ อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือจักร พระหัตถ์ซ้ายถือสัง เสด็จไสยญาติเหนือปัสดางครุฑ 2. นางสงกรานต์โคราคะเทวี โคราคะเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ ทัดดอกปีบ มีมุกดาหารไข่มุกเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือเตระน้ำมัน อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือพระขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายถือไม้เท้า เสด็จประทับเหนือพยัคฆ์เสือ 3. นางสงกรานต์รากสดเทวี รากสดเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันอังคาร ทัดดอกบัวหลวง มีโมลา หิน เป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือโลหิตเลือด อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายถือธนู เสด็จประทับเหนือวราหะหมู 4. นางสงกรานต์มณฑาเทวี มณฑาเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันพุธ ทัดดอกจำปา มีไพฑูรย์พลอยสีเหลืองแกมเขียว เป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือนมและเนย อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือเหล็กแหลม พระหัตถ์ซ้ายถือไม้เท้า เสด็จไสยญาติเหนือปัสดาง คัดพระลา 5. นางสงกรานต์กิรินีเทวี กิรินีเทวีเป็นนางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดี ทัดดอกมณฑา ยี่หุบ มีมรกตเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือถั่วและงา อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือพระขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายถือปืน เสด็จไสยญาติเหนือปัสดางคัชสาร ช้าง 6. นางสงกรานต์กิมิทาเทวี กิมิทาเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ ทัดดอกตรงกลนี มีบุษราคัมเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือกล้วยและน้ำ อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือพระขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายถือพิณ เสด็จประทับยืนเหนือมหิงสา ควาย 7. นางสงกรานต์มโหธรเทวี มโหธรเทวีเป็นนางสงกรานต์ประจำวันเสาร์ ทัดดอกสามหาว ผักตบชวา มีนิลรัตน์เป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือเนื้อทราย อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือจักร พระหัตถ์ซ้ายถือตรีศูล เสด็จประทับเหนือมยุราปักษานกยูง คำว่าดำหัว ปกติแปลว่าสระผม แต่ในประเพณีสงกรานต์ล้านนาจะหมายถึงการไปแสดงความเคารพ ขออโหสิกรรมที่อาจได้ล่วงเกินในเวลาที่ผ่านมา รวมทั้งการไปขอพรจากผู้ใหญ่ ซึ่งหมายถึงญาติผู้ใหญ่ ผู้อาวุโสในหมู่บ้าน ในเมือง หรือครูบาอาจารย์ ผู้บังคับบัญชา โดยส่วนมากจะใช้น้ำขมิ้นส้มป่อยไปไหว้ท่าน และท่านก็จะจุ่มแล้วเอาน้ำแปะบนศีรษะเป็นเสร็จพิธี มูลเหตุของการก่อเจดีย์ทราย มีเรื่องเล่าว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลได้เสด็จไปยังเมืองสาวัตถี พร้อมบริวาร ได้เห็นหาดทรายขาวบริสุทธิ์ก็เกิดจิตศรัทธา ก่อทรายเป็นเจดีย์ 84,000 องค์ แล้วอุทิศเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และสังฆบูชา เมื่อพระองค์ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็ได้ทูลถามถึงอานิสงส์ของการก่อเจดีย์ทรายดังกล่าว พระพุทธเจ้าตรัสว่าการที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสก่อเจดีย์ทรายถึง 84,000 องค์ หรือเพียงองค์เดียวก็ได้อานิสงส์มาก คือจะไม่ตกนรกหลายร้อยชาติ ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเพียบพร้อมไปด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ มีบริวารและเกียรติยศชื่อเสียง หากตายก็จะขึ้นสวรรค์ พรั่งพร้อมด้วยสมบัติ และมีนางฟ้าเป็นบริวาร ด้วยอานิสงส์ดังกล่าว จึงทำให้คนโบราณ นิยมก่อเจดีย์ทราย เป็นประเพณีมาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมครับ